นะผิดนะผัดนะสันตรังโกอะโมอุดโมอัด นะผิดนะผัดโมสันตรังโกอะพุทอุดพุทอัด นะผิดนะผัดพุทสันตรังโกอะทาอุทาอัด นะผิดนะผัดทาสันตรังโกอะยะอุยะอัดนะผิดนะผัดยะสันตรังโกอะ พระคาถานี้ถ้าจะให้เป็นมหาอุดปืนยิงไม่ออกท่านให้เอากระดาษมาเขียนเป็นตาไก่ เวลาเขียนให้ภาวนาไปด้วย คะเนพอจะเป็นวงกลมได้ก็ให้จบคาถาพอดี หรือจะลงทำเป็นตะกรุดก็ได้ปืนยิงไม่ออกแล ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านครับ พระคาถานี้จะขลังหรือไม่ขลัง ขึ้นอยู่กับการฝึกจิต ฝึกภาวนาฝึกนั่งสมาธิ จิตต้องแน่วแน่ และที่สำคัญนะครับ ควรมีครูบาอาจารย์เป็นผู้ประสิทธิพระคาถาให้นะครับ นะผิดนะผัดนะสันตรังโกอะโมอุดโมอัด นะผิดนะผัดโมสันตรังโกอะพุทอุดพุทอัด นะผิดนะผัดพุทสันตรังโกอะทาอุทาอัด นะผิดนะผัดทาสันตรังโกอะยะอุยะอัดนะผิดนะผัดยะสันตรังโกอะ พระคาถานี้ถ้าจะให้เป็นมหาอุดปืนยิงไม่ออกท่านให้เอากระดาษมาเขียนเป็นตาไก่